อยู่นี่
รถไถน่ะขึ้น เว้ย
แผนกสั่งการ
เลโลเลโลปะไหนนี่
แผนกสั่งการนะคะ
ซีโน่เดี๋ยวตามตูดรถไถเอ้ยรถไถตามตูดรถแห่นะ เข้าใจยัง เออ เข้าใจยังนี่ ให้ดัน ดัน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 
ดันตูดไปเลย
ใช่ใช่ดันตูดรถแห่เลยรถแห่ไม่ค่อยแรงไง
ตอนนี้นะคะ เราก็เริ่มจะเคลื่อนขบวนไปที่
อะไรครับขอบคุณรถแห่ ที่อย่างวะ
วัดกูจานนะคะแม่นบ่วะวัดกูเกะอีหยังวะเออนั่นละ
จิกูมิวสิก จิกู มิวสิกแล้วก็ เจ๊ซาวนะครับขอบคุณมากมายนะครับแล้วก็ขอบคุณ
ตอนนี้ก็คืออยู่ในบ่อดินนะคะ แล้วก็มีรถด้านบน
สายบุญทุกท่านทุกคนนะครับที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะครับเดี๋ยวเรา
มาแล้วนะคะเจ้าฟ้าใส
กิจกรรมตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปร่วมกันที่วัดแล้วกัน ฝนต่อรถซีโน่ก็ได้น้องฝน เดี๋ยวให้รถอีซูเดี๋ยวถอยนิดนึงก่อนถอยนิดนึงให้รถแห่นำถอยก่อนถอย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  เดี๋ยวจะให้ทีมงานรถอีซูต่อท้าย รถ ที่ยังอ่ะ
ตอนนี้เราก็ จัดระเบียบก่อนนะคะ
บักเอ้า คือบ่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเจียเว้ย โอ้
น้องออกก่อน
เธอ ที่ดีอ่ะ ให้เมียขับนั่นน่ะ ขับมาเป็นอีก โอ้ย ขอแรงทีมงานขับรถให้ไอ้จูหน่อยมันเมาแล้ว เมาบ่ขับ โอ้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 ขับรถให้เสียทิวหน่อยนั่นแหละ เสียทิว รถเลื่อนเลย อ๋อรถแห่ปิดท้ายอีกคันหนึ่งโอเค ซีโน่ตาม โอเคครับเดินทางครับผมเดินทาง
เคลื่อนขบวนนะคะ
ไปเด้อไปเด้อไปเข้าบ้านเข้าบ้าน เดินทางกันครับเดินทางกันไป
ลิงลิงลิง ลิงลิง
ยาวๆไปเลยพวกเราวาสนาพอรอดนะฮะเซ็กซี่ยาวให้สุดยาวให้สุด ขวามือยังไง ใส่ให้ดูหน่อย ใส่ลงไป
โอ้ เคลื่อนขบวนนะคะ โอ้หูดังดำเบิด ด่าเขาเด้อด่าเขาเด้อเบรกเขาดีบ่
น้ำมันรถบกหนู
เติมน้ำมันมาซะนี่ อันเหยียบเลนว่าสัน
ไปนะคะน้องน้ำฝนนะคะ เจอคนดังเลย
ล่มเบิดล่มเบิดล่มเบิด
เอา ผู้สาวอ่ะ ผู้สาวอ่ะ เอาผู้สาวขึ้นได้มาผู้เดียว บอผู้สาวขึ้นได้มาผู้เดียว ผู้สาวโสดบอ ควันไม่ออกอ่ะ
อย่าเหยียบเล่นหมดนะคะเดี๋ยวเราไม่มีน้ำมันกลับบ้านนะคะ
ร้อนแดดเด้อ มีพี่นุ่นเอา หัวลากมาเนาะแก้วหัวลากมา
เอา S700 มานะคะเข็นรถเกี่ยว
เออ 700 มา เนี่ย
ของเสียบอล มาหนึ่งคันนะคะตู้แอร์
ตอนนี้ขบวนยาวมาก
เดี๋ยวพาชมขบวนของเรานะคะ
เราไม่ต้องบีบล็อกมีคนบีบนะ
รถเยอะมากนะคะ รถเคลื่อนขบวนมาเรื่อยๆแล้วนะคะ สงสัยเราจะได้ไปกับรถคันสุดท้ายนะคะเพราะเราโดนสาวน้ำฝนทิ้งแล้วเรียบร้อย รถเคลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ เจ้ากาสิสอยข่อยไปเลยติพ่อใหญ่ มาดูผู้สาวนะ ขับรถดำ โอ้เบิ่งผู้สาว คุณปู่นะคะ ปิดท้ายขบวนหน้าจะเป็นรถ พ่วงของช่างเหี่ยว เจนุนยาง ยางไว้ไว้แน่เพื่อที่ตำดากได้นะ แล่นแล่นแล่น แล่นแล่นแล่น
คนนี้หมดแล้ววิ่ง
เขามามีรถกลับได้เหรอ วิ่งนะคะ ออกกำลังกายไปในตัว ทาแน่ทาแน่